เดินโคตรซับซ้อน
มาดูสิ จะรอดไหม
อ๋อด่านแปลกๆมั้ง58 59
เฮ้ย59ด้วย
ช่วง peak time
โอ้ย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่ายาก
ถ้าไม่ร่วงก็ไม่ยากอะอันเนี้ย
โอ้โหนี่ไม่ยากเหรอ
ก็ได้ที่สองมาแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ร่วงร่วงไม่เป็นไรร่วงมันก็ไอ้นั่นได้
อ่ะ 44
ร่วงก็แต่ว่ามันแค่จะช้ากว่าคนอื่นแค่นั้นเองถ้าร่วงอ่ะ ไม่ถือว่าตกรอบแต่ว่าต้องรีบไปให้เร็วไอ้เชี่ยดึงอีกแล้ว
ใครไปดึงหลังเนี่ย
จังไร
กระโดดหรือว่าโผล่อันไหนไปเร็วกว่ากันนะ
โอ้ไวกว่า
เร็ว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  ทานอยู่ โอ้นี่ยาก หนึ่งสองสามไป
โอ้ยไอ้เชี่ยโอ้ยติดใครวะ
สติดีสติดี เอ้ยหลบลูกบอลหลบไปดิจิตอลหลบได้ก็บ้าแล้ว
อุ้ย
ได้อยู่ หลบข้างหลบข้าง เอาวะที่สี่ รอด ไหนดูไอดิ
โอ้ย
พอ
ไอ
โอ้ย
<laughs>
ไออยู่ไหนเนี่ยอันนี้ไอ
อยู่หน้า อยู่หน้าเส้นชัยแล้วยังโดนบอลสองลูก
เร็วไอเร็วไปไปเร็ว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  ลงลูกบอลลงลูกบอล แกละแกละลงลูกบอลโอเครอดแล้ว
โอ้โห หยุด อย่างนั้นแหละ
ก็อย่างนั้นแหละ
สี่สี่ มีว่างแค่คนเดียวเองเนี่ย
ไม่ก็มัน59ไง
อืม
มันก็หายไปคนเดียวก็ถูกแล้ว59
แข่งทีม
ไอ้จับคู่ยังไม่เคยได้เล่นเลยว่ะ มันไม่สุ่มมาให้เลย
แต่ เคยได้เล่นรอบเดียว
เนี่ยแต่เล่นมาไม่เคยได้จับคู่เลย
อืม
อ้าวชนประตูแล้ว
ไม่ได้ประตูอันนี้ ชัตเตอร์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ยาตอนท้าย
ทำไมกูต้องมาอยู่ตอนท้ายด้วยวะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ อ๋อ รอไป รถก่อน สองหนึ่ง สองประตูนี้ อ้ายใครบัง เนี่ยยากสุดละ อันนี้แหละ เฮ้ยรอดว่ะ รอดเฉยรอดเฉย
ผ่าน
เข้าแล้วพี่นัทพี่นัท
โอ้ย ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละโดนเตะเรียบร้อยพี่นัท
ไอ้เหี้ยทัน
ไม่เสียเวลาอะไรอยู่วะเนี่ย
เกือบทันละ
ไอ้รอดอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รอดอีกนิดเดียวเอง
จะรอดสองคนรอบนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไง
อ้าวจับคู่
ไอ้นี่ทำอะไร
ไม่เคยเล่นเลย
มันให้ดูบนพื้นว่าเป็นอะไรจำให้ดีว่าบนพื้นมันมีอะไรแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นจอมาใ
จับคู่อ่ะ
อ๋อ
ห้เรายืนที่อยู่เป็นสัญลักษณ์นั้น สัญลักษณ์อื่นมันจะตกไปหมดคือพอตอนที่มันนั่นอ่ะมันจะปิดทึบหมดแล้วไงเราต้องจำไว้ก่อน
เออ ชิบหายโคตรเร็ว
ดูให้หัวนะครับ ดูให้หัวแล้วครับ
เดี๋ยวผลไม้
องุ่น
อืม
จับสองอัน ชิบหาย
เอาละ
ตรงนี้
องุ่นครับองุ่นองุ่น
องุ่น
ชิบหายสามอัน ส้ม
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 ส้ม ส้มพีช ส้มพีช องุ่น
เชอรี่
โอเค
อะไรวะ
เชอรี่อันนี้
อันนี้ป่ะ
ตาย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 
เอามาอยู่ด้วยคนเยอะ
ต้องเบียดกันไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องเบียดกัน
กูอุ้ย
กล้วย
เหี้ย
กล้วย
องุ่น
กล้วย
ด้วยส้ม แตงโม
ส้มส้ม
เดี๋ยว ส้มส้มถึงอะไรวะ
ส้มอะไรวะ
ส้มนี่ไง
นี่วะ <laughs> นี่วะ
อันนี้
ใช่เลยวะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เอาผ่านอยู่
แม่งหายหมดเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรหา ด่าได้งามาก เออเกมมันสร้างสรรค์ดีว่ะไอ้เหี้ยด่านนี้
อ๋อเก็บไข่
อ๋อเก็บไข่เอาไข่สีทอง
ไข่
เน้นที่ไข่สีทอง
ใครจะโดใครจะเก็บ ไข่สีทองใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว
อืม
ไปละไปละ เอ้ย โอ้ อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษ
ก็ไข่ด้วยโอ๊ตอุ๊ด
เนี่ยอยู่เนี่ย
เอ้ย ไม่เฝ้า
ไข่สีทอง
โดไข่โดไข่ทอง
โยไข่
โดไข่โดไข่โดไข่ไม่ติดอะไรวะ ไม่รู้เอาไข่นี่กัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยไปลบไป
โดไข่เมื่อกี้ติดดุ้นเปล่า
เอ้ยมันโดไข่เราสีฟ้าโดไข่เรา เอามึงแกล้งเพื่อนอ่ะ ไฟก็กวนเอ้ยเอ้ย
โอเคมาแล้วสีทองมาแล้วสองคน
ไอ้สีเหลืองกูแย่งไข่มึงอะ
อะไรเงี้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เหี้ย
โอ้ย
อะไร ไปละโดไข่ละ เฝ้าบ้านหน่อยเฝ้าบ้านหน่อยเฝ้าบ้านหน่อย ไปละ ไอ้สีฟ้ามันทำอะไรสีฟ้ามันทำอะไรสีฟ้าสีฟ้าไอ้สีฟ้าไอ้สีเหลือง
เฮ้ยใครมารักษาไข่สีทองเลย
โอ้
ไอ้เชี่ย
เอ้ย ไป เอ้ย
ย
เฮ้ย
ทอง
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่
ไอ้ทอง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  มึงปล่อยปล่อยปล่อย
เชี่ยไม่ขโมยไข่กูไปแล้ว
ปล่อย ไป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 เฝ้าได้เออน้องน้อง ไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าแย่งสีฟ้าแย่ง ไอ้สีฟ้า กูไม่ไปกูไม่ไป โคตรห่วงอะ ไปไหนไปไหน เอ้ย เดี๋ยวเสียโคตรกันบ้านอะ
อีก6 วิ อีก6 วิ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ทำไมมันโดนยากจังวะอันเนี้ย
มันเทิงดิ เอาได้ถ้วยได้เหรอพี่แก
15 ตัว
เออที่ถูกที่มันเล่นนะมันเทิงดิ ชิบหาย
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ที่แท็ก อะไรวะเนี่ย
คือถ้าเดินไปถ้าผิดบล็อกมันจะตกไปเลย
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้จำได้ละ <laughs> ใครจะไปเหยื่อ
แม่งเกี่ยงกันเดินอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวดู
เอาไงดีวะ เออใครจะไปใครจะ
มันจะตกมันจะตกมันก็เริ่มใหม่ได้
อ๋อเหรอเออเร็ว อันนี้ เฮ้ยนี่
เอา
เออ เอ้ยเอ้ย ใครจะไปใครจะไปอ่ะ อ่ะ เออ กูไม่กล้าไปอ่ะ เฮ้ยเดินถูกแล้วเดินถูกแล้วเฮ้ยคนผลัก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปดิมึงไปกันสิมึงไป
ไม่ต้องเกียงไม่ต้องเกียงเฮ้ย ไม่ต้องเกียงไม่ต้องเกียง ได้ทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคน ใครไม่อย่าผลักดิเฮ้ย เฮ้ยเดินได้กูเดิน ใครไม่ดึงวะ กูเสี่ยงก็ได้อ่ะกูเสี่ยงละเสี่ยงแล้วไปแล้ว <laughs> ที่หนึ่ง
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียงต้องขอร้องที่หนึ่งเฉย ที่หนึ่ง
เข้ามาอีกคนวะเนี่ย อาโยงมาตกรอบไหนปะวะเนี่ย
ตก
โอ้โหกูตก
เราสองแล้ว
ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รอบตอนไข่
อ๋อ
อ้าวมงกุฎอีกแล้ว
โอ้โหเอามงกุฎอีก
มา
อืม
แข่งกัน มา
อืม
ได้ด้วยเหรอ
ไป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 
ได้กดขึ้นลงซ้ายขึ้นลงซ้ายขวาเป็นอีโม เซตได้นะอีโมอะ
เห็นไหมนี่ ดูให้ดี โอ้โหเต็มหัวกู
มาเอ้ย
ไปซ้ายไป หิน ไปลุกเลยลุกเลย
เชี่ย
ดึงมันไว้ดึงมันไว้ดึงมันไว้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันทำไมหลุดนะ
เฮ้ยได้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 แล้ว
แม่งเอ้ย
หรือเปล่าวะ เฮ้ยได้วะได้วะ
เออได้ ได้ได้
ที่หนึ่งวะ yes
ที่หนึ่งเว้ย
เฮ้ยที่หนึ่งเฉย
โอ้ยมันวิ่งมาอย่างเร็ว
เฮ้ยจะไม่กะยากอย่างนี้ โอ้ยภูมิใจพอละพอดับเบิลดีละได้ที่หนึ่ง